สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนเมษายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึง สิบห้า ธันวาคมเป็นธาตุน้ำนะคะ ตัวตนของชาวราศีพิจิกเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยตัวคุณเนี่ยเป็นอัศวินถือดาบ ก็หมายถึงว่าคุณใจร้อน คุณขาดสติ คุณกล้าหาญ คุณมีวิสัยทัศน์จริง คุณเป็นคนที่บุกบั่น คุณมีเกียรติประจำตัวคุณ คุณจะทำอะไรคุณต้องทำให้ได้ คุณคิดว่ามันถูกแน่ๆเลย อดีตมันทำอะไรเคยถูก แต่ปัจจุบันมันจะไม่ใช่นะคะ คุณต้องดูให้มันดี เดือนมันเปลี่ยนวันมันเคลื่อนนะคะ มันจะไม่ได้หยุดอยู่ที่เดิม เพราะบางอย่างถ้าคุณยังอยู่มันอยู่ที่เดิมทำเหมือนเดิม มันก็จะจบลงที่เดิมนะคะ คุณเนี่ยเป็นอัศวินถือดาบเนี่ย จริงๆแล้วมันคือการใจร้อน การขาดสติ มีความมุ่งมั่นชัดเจน แต่ว่าไม่อาจเป็นจริงได้ไงคะ ที่สำคัญคือมันใช้อารมณ์ตัดสิน เห็นว่าใช่ก็ไปเลย โดยไม่รู้นะ ไอเห็นนะมันกลางคืน เขาส่งไฟมามันเลยเหมือนกลางวัน พอเขาปิดไฟ อ้าว ตายแล้วมืดนี่หว่า เนี่ย เห็นไหมคะ คุณไม่ดูให้มันชัดเจน คุณทำอะไรคุณไม่ชัดน่ะ พอคุณไม่ชัดปุ๊บคุณก็บุกไปเลย ลุย สั่งลุยเลย อ้าวไปตรงเนี้ยไปทำตรงนี้ตรงนั้น ความเร็ว ความแรง ความที่คุณน่ะ คิดดีของคุณนะ ต้องเข้าใจว่าคิดดีของคุณนะ แต่ไม่ใช่ของทุกคน แต่จะนำพาไปซึ่งความแหลกเหลวตรงไหนฉันไม่สนใจก็ฉันจะไปอ่ะ ใครมาผ่านฉันโดนดาบมา มันต้องตายทั้งหมดอ่ะ เพราะว่าวิ่งด้วยความเร็วอ่ะ คุณจะรู้ได้ยังไงข้างหน้ามีอะไรบ้าง สิ่งที่คาดหวังเนี่ยเขาได้ The Magician ก็ต้องการหาคนเก่งและคนฉลาดสักคนหนึ่ง มีความคิดเป็นนักวางแผน ต้องติดต่อสื่อสารให้มันเก่งด้วย แล้วก็มีความเชี่ยวชาญ มีเล่ห์เหลี่ยม เขาจะไปเริ่มต้นใหม่ นี่เห็นไหมคะ หาคนเก่งมาช่วยเขาแล้วนะคะ ใครนะที่เก่งแล้วเขาจะไปอยู่ที่มันใหม่ เขาจะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆของเขาแล้ว คือเขาจะไปจากตรงนี้นะคะ คือสิ่งที่เขาไม่คาดคิดเลยเขาได้ห้าดาบ ไปขัดแย้งกับคนที่มันเหนือกว่า แล้วเขาก็บอกว่าเขาชนะ เขาบอกเขาชนะแล้วเนี่ยเขาชนะแล้ว แต่มันจะไปชนะกับใครเราก็ไม่มีใครก็สนใจคุณ เขาใช้สิ่งที่มันเป็นกรอบของเขาอยู่คุณคิดไปคนเดียว คุณอาจจะคิดมาก คิดมาคิดไปนู่น คิดไปนี่เลยมาคิดออกไพ่ออร่าในเดือนเมษายนเลยว่าฉันต้องไปแล้วเพราะอนาคตอันใกล้คุณได้หกดาบ เดินทางออกไปจากปัญหาต้องออกจากที่ตัวเองอยู่เนี้ยไปอยู่อีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ที่อยู่ที่เดิม ต้องออกไปอย่างยากลำบากด้วยนะคะ แต่คุณบอกไม่เป็นไร ฉันมี The Magician The Magician เนี่ยเก่ง มีเล่ห์ มีเหลี่ยม มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยช่วยฉันได้ ฉันจะไปเริ่มต้นใหม่ ฉันไปได้ ฉันไปได้ ฉันมีคนเก่ง ฉันมีคนที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ฉันมีคนที่มีพรสวรรค์และเป็นนักวางแผนด้วย วางแผนให้ฉัน ต้องไปหา The Magician ให้เจอนะ เพราะว่าคนนี้เป็นคนวางแผนให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ เพราะอนาคตอันใกล้มันได้หกดาบมันต้องไป แล้วบทสรุปเขาว่าไงเอาล่ะ บทสรุปเห็นนั่งสบายใจเฉิบใช่สิคะ เพราะคนที่เขารอดูคุณเนี่ยเขาไม่ได้สนใจคุณเลยแม้แต่น้อยคุณรู้ไหมเขานั่งหันหลังให้ด้วยเอาดูซิว่ามันจะไปสุดหางหมาวันไหนให้มันดิ้นให้ถึงที่สุดของมันเลย พูดอย่างนี้เลยนะ ผู้ที่มองเกมคุณทะลุปรุโปร่ง แถมมีคำพูดดีๆ มีวาทกรรมที่สุดยอดด้วย คนนี้จะบอกให้ แล้วเขาพูดอะไรเนี่ยมันทิ่มหัวใจคุณจริงๆเลย คุณยังไม่อยากจะฟัง เขารอดูคุณว่าคุณจะทำเช่นไรต่อไป เพราะเขารู้เกมคุณหมดแล้ว พระราชาถือถ้วยเนี่ยเขานั่งสบายๆเลยนะ นั่งจิบชาสบายๆเลย จิบชาไปเรื่อยๆ จิบชาไปแบบชิลๆเลย อ่ะรอดูมันใจเย็นไม่เป็นไร ดูซิว่ามันจะทำไงต่อไป ดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จุดจบมันก็มี เกมมันมีอยู่แล้ว นี่แหละค่ะ จุดจบของราศีพิจิกนะคะ จบสักทีนะคะ ต่อไปก็คงไม่ต้องมาขึ้นที่ไพ่ออร่าแล้วนะคะ เพราะว่าได้เวลาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ลองดูกันแล้วกันนะคะว่านักวางแผนจะวางแผนให้เขาเดินทางไปที่ไหนนะคะ ไอ้ที่เขาจะไปเนี่ยเขาก็ยังไม่เห็นฝั่งเลยนะว่าไปแล้วมันจะมีความสุขไหม ไปกันทั้งครอบครัวเขานะเขาไปนะคะ ต้องบอกว่าเขาไป ไปเนี่ยไปไม่ได้เห็นฝั่ง ไปไม่รู้จุดหมายปลายทางของตัวเองหรือว่ามันจะดีหรือมันไม่ดี เพราะฉะนั้นเราบอกเลยนะคะ ถ้าคุณทำดีไว้สิ่งที่คุณไปเจอข้างหน้ามันต้องดีแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งที่ไม่ดีไว้ สิ่งที่คุณไปเจอข้างหน้า นั่นมันคือกรรมที่คุณต้องรับนะคะ เนี่ยค่ะ บทสรุปของคนดีและก็คนชั่ว มันจะสรุปให้เห็นไม่นานเลย เราจะได้เห็นกัน ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับออโรราด้วย แล้วก็ขอบคุณดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ